สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายน 2568 เริ่มชกเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 106 ปอนด์ มุมแดงศรทนงรถสวยจ่าเจต พบกับมุมน้ำเงินจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิ คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 125 ปอนด์ มุมแดงฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง พบกับมุมน้ำเงินฉลามเพชร ส.ราชภูมิ คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 120 ปอนด์ มุมแดงทศกัณฐ์ช้างนครศรีพบกับมุมน้ำเงินจอมโหด JP Power คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 127 ปอนด์ มุมแดงสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน พบกับมุมน้ำเงินสิงห์ ส.โชคมีชัย ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่เชียร์มันๆอย่างมั่นใจ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 มวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยกออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ @pak168 พี่น้องบอกว่าธีเมืองพหลแนะนำมา รับประกันการเงินมั่นคงฝากถอนไวต้อง @pak168 ครับ คู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีนัดแก้มือหลังตาพิกัด 106 ปอนด์ มุมแดงศรทนงรถสวยจ่าเจตอายุ 15 ปีสูง 160 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่ TK ยุทธนา ชื่อเดิมยุทธนาเล็ก TK ยุทธนา เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงบู๊ดุดันขยันออกอาวุธครับสามไฟล่าสุดมกราคม 68 ชนะคะแนนเพชรเมืองทองสพงษ์อมรกุมภาพันธ์ 68 คู่ชกโดนไล่ลงยก 4 ยอดเปรมชัยเกียรติประภาสมีนาคม 68 ชนะคะแนนเพชรน้ำทิพย์บังหมัดคลองตัน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิอายุ 17 ปีสูง 160 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ส.ราชภูมิ ชื่อเดิมจิรวัฒน์ธินกรปลอดภัย เป็นมวยเข่าล็อกรัดตีเหนียวแน่นสาดแข้งขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับสามไฟล่าสุดตุลาคม 67 ชนะคะแนนมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกัน ธันวาคม 67 แพ้คะแนนมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกัน มีนาคม 68 แพ้น็อกยก 3 ยอดกันช้างนครศรี เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือความเร็ว และทางมวยในดีกว่า การยืนระยะดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่จิรวัฒน์ ส.ราชภูมิ จะบทชนะย้ำแค้นได้จากศรทนงรถสวยจ่าเจตไปได้สนุกมันครับ คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 125 ปอนด์มุมแดงฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงอายุ 19 ปีสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรชื่อเดิมฉัตรชัยน้อย 5 แสนเล็กเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันครับ3ไฟล่าสุดธันวาคม 67 ชนะคะแนนขุนโด่งสอแสนลักษ์กุมภาพันธ์ 68 ชกโชว์ไม่มีการตัดสินครับกับฉลามเพชรสอราชภูมิมีนาคม 68 ชนะคะแนนฮาดีสอจิตสนองชาติ มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินฉลามเพชรสอราชภูมิอายุ 22 ปีสูง 171 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดหนองคายซ้อมที่สอราชภูมิชื่อเดิมฉลามเพชรปอปื้มยิมเป็นมวยขวาเข่าเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดมีศอกสวนบู๊ดุดันครับ3ไฟล่าสุดธันวาคม 67 ชนะน็อกยก 5 เพชรทวิน เทพภาคินกุมภาพันธ์ 68 ชกโชว์ไม่มีการตัดสินกับฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงมีนาคม 68 ชนะคะแนนสิงห์สำโรงสิทธินายกอนงเปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่ความขยันความคุ้นชินเวทีและจังหวะมือความเร็วดีกว่าบรรยากาศหน้าเสือดีกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ออกไปก่อนที่ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงจะเบียดชนะฉลามเพชรสอราชบูมไปได้สนุกมันเร้าใจมีลุ้นครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกคู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 120 ปอนด์มุมแดงทศกัณฐ์ช้างนครศรีอายุ 24 ปีสูง 166 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่สิงห์มาวินชื่อเดิมทศกัณฐ์ปตททองทวีเป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งเตะหนักแรงปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดูดันหลักเหลี่ยมดีครับ3ไฟล่าสุดธันวาคม 67 ชนะคะแนนอนุวัฒน์ VK เขาใหญ่ กุมภาพันธ์ 68 แพ้คะแนนไอแซคโมฮัมหมัดเมษายน 68 แพ้คะแนนเพชรฤทธิ์แอดสันป่าตองมาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินจอมโหด JP Power อายุ 20 ปีสูง 167 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายวออุรชาชื่อเดิมจอมโหด VK เขาใหญ่เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกม ต่อยหมัดสาดแข้งปั้มรัดมัดตีเข่าแหลมแทงยัดไส้บูดูดันหลักเหลี่ยมดีครับ3ไฟล่าสุดธันวาคม 67 ชนะคะแนนเพชรพฤหัสสิทธินายกทวิปตพงศ์มกราคม 68 ชนะคะแนนลุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่ม TN มวยไทย เมษายน 68 ชนะคะแนนไก่ทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่เวทีชกความสดความหนักแรงของอาวุธสภาพร่างกายดีกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่จอมโหด JP Power จะบทชนะทศกัณฐ์ช้างนครศรีไปได้อย่างสนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีนัดแก้มือหลังตาพิกัด 127 ปอนด์มุมแดงสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินอายุ 21 ปีสูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวินชื่อเดิมเพชร9ล้านสิงห์มาวินเป็นมวยเดินเปิดเกมต่อยหมัดสัดแข้งปั้มรัดมัดตีเข่าในเหนียวแทงยัดไส้แรงแข็งแกร่งแข็งแรงครับ3ไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ 68 ชนะคะแนนเจนเชิงพุ่มพันม่วงมีนาคม 68 แพ้คะแนนเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่เมษายน 68 ชนะคะแนนสิงห์สอโชคมีชัย มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินสิงห์สอโชคมีชัยอายุ 21 ปี สูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซ้อมที่สอโชคมีชัย ชื่อเดิมสิงหาเล็กสอโชคมีชัย เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดมีศอกสวนแรงบู๊ดูดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดมกราคม 68 แพ้คะแนนฉมวกเพชรแอดสันป่าตอง มีนาคม 68 แพ้คะแนนสมิงแดงวันของโอม WKO เมษายน 68 แพ้คะแนนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน เปรียบเทียบเสียสีกันนะครับ คู่นี้สูสีกันครับ แต่ชอบไปที่จังหวะฝีมือ วงในดีกว่าความหลากหลายของอาวุธมากกว่า ส่วนตัวคู่นี้ออกไปก่อนที่สิงห์สอโชคมีชัยจะเบียดชนะแก้มือแจ้งเกิดได้จากสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน ไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชกของศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายน 2568 คู่ที่ 1 จิรวัฒน์ ส.ราชภูมิ จะบทชนะย้ำแค้นได้จากสอนทนงรถสวยจ่าเจต คู่ที่ 2 ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง จะเบียร์ชนะฉลามเพชร ส.ราชภูมิ คู่ที่ 3 จอมโหด JP Power จะบทชนะทศกัณฐ์ช้างนครศรี คู่เอกคู่ที่ 4 สิงห์สอโชคมีชัย จะเบียร์ชนะแก้มือแจ้งเกิดได้จากสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินไปได้สนุกมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้ รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ